นี่คือเรื่องราวการพลิกชะตาแบบสุดขั้วของเด็กหนุ่มคนหนึ่งเลยครับ จากคนที่ถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นขยะ สู่การเป็นอัจฉริยะที่ครองพลังระดับเทพได้ในชั่วข้ามคืน เรื่องราวเปิดมาด้วยประโยคที่โอ้โห เต็มไปด้วยปริศนาเลยทำให้เราต้องคิดตามทันทีเลยว่าไอ้สามภพนี่มันคืออะไร แล้วเส้นโลหิตศักดิ์สิทธิ์หยินหยางเนี่ยมันจะสำคัญอะไรขนาดนั้น ถึงขั้นเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของโลกได้เลยเหรอ นี่แหละครับ คือภาพรวมของโลกที่กำลังตกอยู่ในอันตรายครั้งใหญ่ แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องสเกลใหญ่ขนาดนั้น เราต้องย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นเล็กๆกันก่อน นั่นก็คือตัวเอกของเรื่องเราเฉินเซียง และปัญหาใหญ่ที่เรียกว่าเป็นปมชีวิตของเขามาตั้งแต่เด็กเลย คือต้องเข้าใจก่อนว่าในโลกใบนี้เนี่ย พลังยุทธคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ แต่เฉินเซียงดันเกิดมาแบบไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเส้นโลหิตวิญญาณ ผลก็คือ เขากลายเป็นตัวประหลาด เป็นที่รังเกียจ เป็นแกะดำที่สร้างความอัปยศ ไม่เว้นแม้แต่ในตระกูลของตัวเอง ซึ่งไอ้เจ้าเส้นโลหิตวิญญาณนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องเลย มันก็เหมือนกับพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิด ถ้าไม่มีก็จบ ก็เท่ากับถูกตัดสินไปแล้วว่า ทั้งชีวิตนี้ไม่มีทางจะเก่งขึ้นได้อีก เป็นเหมือนคำสาปที่ไม่มีวันลบล้างได้เลย แล้วผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ตัวเขาคนเดียวนะครับ แต่มันลามไปถึงครอบครัวด้วย พ่อของเขา ซึ่งจริง ๆ แล้วควรจะได้เป็นผู้นำตระกูล กลับต้องเสียตำแหน่งไป ก็เพราะว่ามีลูกชายที่ถูกมองว่าไร้ค่านี่แหละครับ คือความกดดันที่มันหนักหนาสาหัสมากสำหรับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องแบกรับไว้ และแน่นอนครับว่า ความสิ้นหวังแบบนี้แหละ ที่มันมักจะผลักดันให้คนเราทำอะไรที่ไม่มีใครคาดคิด เฉินเซี่ยงเลือกตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่สุดในชีวิต ด้วยการเดินทางเข้าไปในดินแดนต้องห้าม เพื่อเปลี่ยนชะตาของตัวเองให้ได้ เขาไปที่นั่นเพื่อตามหาสมุนไพรในตำนาน ที่เชื่อกันว่าจะมอบเส้นโลหิตวิญญาณให้ได้ คือเอาชีวิตเข้าแลกเลยนะครับ เพื่อโอกาสแค่ครั้งเดียวที่จะได้เป็นเหมือนคนอื่นเขา ตรงนี้แหละที่แสดงให้เห็นเลยว่าเขาไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาง่าย ๆ และในหุบเขาต้องห้ามนั่นเอง เขาก็ได้เจอกับสตรีลึกลับสองคน คือซูเม่เหยากับไปโยโย ทั้งสองคนสภาพนี่คือปางตายเลยครับ แต่กลับแผ่ออร่าของยอดฝีมือระดับที่ไม่น่าใช่คนบนโลกนี้ออกมาได้ การเจอกันครั้งนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ที่เขาเฝ้ารอมาทั้งชีวิต เอาล่ะครับ มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องกันแล้ว การพบกันแบบไม่คาดฝันครั้งนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ โอ้โห พลิกชีวิตของเฉินเซี่ยงไปตลอดกาลได้ยังไง เรามาดูกัน คือสถานการณ์มันบีบคั้นสุดๆ เลยครับ ทั้งสองสาวไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริง ๆ นอกจากจะต้องถ่ายทอดพลังของตัวเอง ซึ่งมันไม่ใช่แค่พลังธรรมดาธรรมดานะครับ มันคือเส้นโลหิตระดับเทพเลยนะ ถ่ายเข้าไปในร่างของเฉินเซี่ยง เพื่อรักษาชีวิตของพวกเธอไว้ มันคือการเดิมพันครั้งสุดท้ายที่ผูกมัดชะตากรรมของคนแปลกหน้าสามคนไว้ด้วยกันตลอดไป แล้วผลที่ได้นะหรอครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เหลือเชื่อมากๆ จากคนที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครเห็นค่า เฉินเซี่ยงกลายเป็นผู้ครอบครองเส้นโลหิตศักดิ์สิทธิ์หยินหยาง พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากจุดที่ต่ำที่สุด พุ่งขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในพริบตาเดียวเลย แล้วไม่ใช่แค่ได้พลังมาเฉยๆนะครับ แต่เขากระโดดข้ามขั้นพรวดเดียว ไปถึงระดับนักรบขั้นที่ สาม ได้ทันทีเลย ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ย ระดับนี้คือต้องฝึกกันเป็นปีๆเลยนะครับ กว่าจะไปถึงได้ แต่สำหรับเฉินเซี่ยง นี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง พอมีพลังแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะใช้มันได้ดีแค่ไหนกันล่ะ โชคดีมากๆที่เฉินเซี่ยงได้รับโอกาสให้ทดสอบฝีมือแทบจะในทันทีเลยครับ เรื่องของเรื่องก็คือ การมั่นหมายของเขากำลังมีปัญหาครับ เพราะเย่าเทียนหัว ซึ่งเป็นอัจฉริยะเบอร์หนึ่งของเมือง ดันอยากได้คู่หมั้นของเฉินเซี่ยงไปเป็นของตัวเอง งานนี้เฉินเซี่ยงเลยต้องลุกขึ้นมาปกป้องทั้งศักดิ์ศรีและก็คนรักของเขา และนี่คือคำพูดที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจใหม่ของเขาแบบเต็มๆเลยครับเฉินเซี่ยงประกาศท้าทายคู่แข่งกับพ่อของคู่หมั้นต่อหน้าคนทั้งเมืองเลยนะ โอ้โห คือเป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นไปเลยว่า เขาไม่ใช่ไอสวะคนเดิมอีกต่อไปแล้ว แล้วผลการประลองก็คือ ทุกคนช็อกตาตั้งกันไปเลยครับ ไอ้สวะที่ใครๆก็เคยดูถูกเนี่ยนะ กลับสู้กับอัจฉริยะอันดับหนึ่งได้แบบสูสี เฉินเซี่ยงเลยสามารถรักษาเกียรติของตัวเองเอาไว้ได้สำเร็จ เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ ความขัดแย้งมันบานปลายจากเรื่องส่วนตัว กลายเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจ ในการควบคุมตระกูลเฉินทั้งหมดเลย คือศึกนอกยังไม่ทันจะเคลียร์ศึกในบ้านก็มาซะแล้ว ลุงแท้ๆของเขานี่แหละครับ ตัวดีเลย วางแผนร้ายหวังจะโค่นพ่อของเขาในการประลองประจำตระกูล ซึ่งแน่นอนว่ามันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและแผนสกปรก ลำดับเหตุการณ์ตอนนี้นะครับ มันบีบหัวใจมากจริง ๆ เริ่มจากพ่อของเขาที่โดนวางแผน ถูกบีบให้ต้องสู้ในกติกาที่เสียเปรียบสุดๆ จากนั้นพอสู้จนเสียท่า ก็โดนลอบทำร้ายด้วยอาวุธปีศาจต้องห้ามจนบาดเจ็บสาหัส และในวินาทีที่ทุกคนคิดว่าจบแล้วสิ้นหวังกันหมดแล้ว เฉินเซี่ยงก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดฝันครับ เขาก้าวขึ้นไปบนเวที เพื่อสู้แทนพ่อของเขาเอง โอเค หลังจากผ่านศึกหนักมาแล้ว เราย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของพลังทั้งหมดนี้กันหน่อยดีกว่า แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเฉินเซี่ยงกับสองสาวผู้มอบพลังให้เขาล่ะ เป็นยังไงต่อไป แล้วตอนนี้พวกเธออยู่ที่ไหนกัน ใช่ครับคำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วอาจารย์ทั้งสองคนของเขาหายไปไหน หลังจากที่มอบพลังทั้งหมดให้เฉินเซี่ยงไปแล้ว และนี่คือคำตอบที่ต้องบอกว่าพีคมากครับ ร่างกายเนื้อของพวกเธอได้สลายไปแล้ว แต่จิตวิญญาณของพวกเธอยังอยู่ครับ และได้เข้าไปสถิตอยู่ในกระบี่คู่กายของเฉินเซี่ยง กลายเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาส่วนตัวที่ไม่มีใครมองเห็น นอกจากเขาคนเดียวเท่านั้น ทั้ง สาม คนเลยได้ทำสัญญาเลือดต่อกันครับ ข้อตกลงก็คือเฉินเซี่ยงต้องช่วยให้พวกเธอฟื้นฟูพลังกลับมาให้ได้ ส่วนพวกเธอก็จะสอนสุดยอดวิชาให้การตอบแทน เรียกว่าตอนนี้ชะตากรรมของพวกเขาทั้ง สาม คน ผูกติดกันแบบแยกไม่ออกแล้วล่ะครับ การเดินทางของคนหนึ่งก็คือการเดินทางของทุกคน และนั่นแหละครับ คือบทสรุปของการเริ่มต้น จากเด็กหนุ่มที่ไม่มีใครต้องการ สู่การครอบครองพลังระดับเทพ แต่หนทางข้างหน้าเนี่ยมันยังเต็มไปด้วยศัตรูที่รายล้อมอยู่ทุกทิศทางเลยคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ เด็กหนุ่มคนเดียวจะแบกรับชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วท้าทายโชคชะตาของตัวเองได้จริงๆหรอ